สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ยามแลงค่ะ 4 โมงแลง อากาศอึมครึม ยามฝน อากาศคือจั่งฝนสิตกเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ละเบิดมื้อ แต่ว่าก็ดีอยู่ มันบ่ฮ้อน มันบ่ฮ้อน แล้วก็เฮ็ดเวียกได้หลายค่ะ แม่แพรวพาพี่น้องมาเบิ่งอันต้นจำปาดะ ที่แม่แพรวได้เพาะเม็ดมันไว้ นี่ค่ะ ต้นจำปาดะ ได้เพาะเม็ดมันไว้ อันเม็ดนี่ก็คือสิสมบูรณ์แข็งแรง มันก็เลยขึ้นต้นบักใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นหน่อ นี่กำลังขึ้นเนี่ย นี่กำลังขึ้น นี่ หนึ่ง สอง สาม สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด มีอยู่เจ็ดต้น แม่แพรวสิย้ายออก เพราะว่าเอาเม็ดมันมาฝัง เอาเม็ดมาฝังอยู่นี่ ถ้าแม่นมันเกิด มันเกิดก็สิเอาไปปลูก แม่แพรวคิดว่านะ บัดนี้มันเกิดแล้ว มันเกิดแล้ว แล้วมันก็ต้นนั้นสมบูรณ์ใหญ่แล้ว ก็สิเอาไปปลูก หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สิเอาไปปลูก อันนั้นมันยังน้อยอยู่ เอาไว้ก่อนจ้า สองต้นนั่นนะยังน้อยอยู่ เอาต้นใหญ่ๆ นี่ซะก่อน เดี๋ยว ย้ายมัน ย้ายออกจากนี่ โอเค นี่ ย้ายออก อ่ะ ใส่กะละมัง หนึ่งต้นละ เดี๋ยวนะ ต้นนี้นำ สองต้น เออ ย้ายใส่กะละมังไว้ ได้สองละ เอาในมันมาฝัง ถ้าเกิดแม่แพรวก็สิปลูก แม่แพรวคิดว่านี่ มันก็เกิดไหม นี่ นี่ในมันนะ นี่ สามต้น ไป เอาไปปลูก เอาขี้วัวฮองก้น ใช่แล้วบ่ โอเค ต้นนี้มันสิรอดบ่เนาะ มันหักเลย
เอาไม้ค้ำไว้
เดี๋ยวนะ มองอะไรอีก มันเป็นหมากมี่ เอาขี้งัว ปัดขี้งัว โอเค แม่แพ้วก็สิอาศัยน้ำฝน ปลูกแล้วละสิบ่หด เพราะว่าฝนตกแท้ๆ จังได๋ก็ตก คืนนี้จ้ะ เมื่อคืนนี้ก็ตก จังได๋ก็ตก อันนี้ต้นบักมี่ ต้นบักมี่เก่าอยู่แล้ว มีต้นบักมี่ ที่เขาปลูกนะ จำปาดะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย ก็เลยเอาในมันมาฝัง มันเกิดแล้วก็เลยมาปลูก จ้า นี่ละปลูกง่ายๆ ต้นจำปาดะขนุน ปลูก ได้เป็นหมากเป็นผล ได้หน่วยมากินนะลูกเด้อ ใช้เวลาโดนอยู่เด้ 2 ปี 3 ปีพุ้นน่ะ เขาว่าค่อยสิได้กินหน่วย เอากะปลูกกะฝังไว้เนาะ มันเฮ็ดหยังมันก็ต้องใช้เวลาจ้ะ เฮาก็ถ่ากิน ปลูกไปเรื่อยๆ ดูแลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้กินดอก บ่เกินความสามารถคนเฮาดอกเนาะพี่น้องเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้แม่แพรวขอลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปปลูกจำปาดะ เอาไว้กินจ้า คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี สุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปก่อนจ้า